ก็สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้เราก็มาดูการทำ YAMAHA MATE ปั้น Mate นะครับ มันมีเทคนิคง่ายๆทำให้เร็วเราตั้งความหวังไว้ว่าไม่น่าจะ5วันหรือ7วันมันต้องเสร็จ ระหว่างที่เราทำสีนะครับเราก็สั่งอะไหล่มาให้ครบเลยนะครับมันก็จะได้ งานเราก็จะเสร็จเร็วนะครับไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับตอนนี้เราก็สั่ง อะไหล่มาแล้วนะครับนี่ครับก็มาดูว่ามีอะไรบ้างเมทที่เราจะสั่งมา ฝาครอบเรือนไม้นี่นะครับนี่ครับฝาครอบเรือนไม้นี่น่าจะเป็นราคาอยู่ที่มีเลขอยู่เนี่ยฝาครอบเรือนไม้ นี้กับกระเป๋าฝาข้างพร้อมสติกเกอร์นะครับมาแล้วนะครับ นะครับ จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดในตอนคลิป บังลมเนี่ยแบบบังลมก็มีแล้วบังลมมีขายด้วยนะครับมีหมดเลย คันสตาร์ท นะครับคันสตาร์ท อันนี้ ฝาครอบไฟเลี้ยวนี่ที่เห็นนี่น่าจะเป็นราคานะครับเนี่ยที่เห็นนี่น่าจะเป็นราคา น่าจะเป็นราคานะครับเพราะผมสั่งมาทีเดียวเยอะๆอันนี้น่าจะเป็นไฟโคมไฟหน้า อันนี้นะโคมไฟหน้าแน่นอนอันนี้แบตเตอรี่เนาะมีราคาบอกด้วยเนี่ยครับแบตเตอรี่นะครับ ราคาบอกด้วยอันนี้สวิตช์แฮนด์เฮ้ยสวิตช์ เดี๋ยวนะดูก่อน สวิตช์แฮนด์ อ๋อสวิตช์แฮนด์มีเป็นคู่หรือมีเป็นข้าง เดี๋ยวนะครับสวิตช์แฮนด์ อ้าวทำไมมีข้างเดียว สวิตช์แฮนด์ สวิตช์แฮนด์ก็มีแล้วนะครับสวิตช์แฮนด์ ทำไมมีข้างเดียวนะครับอันนี้ที่พักเท้า หลังอันนี้ยางรองพักเท้าหน้าปลอกแฮนด์นะครับมีครบ อันนี้อะไรเอ่ยสวิตช์ ฝาสวิตช์แฮนด์บนขวาอ๋อฝาสวิตช์แฮนด์บนขวา แล้วล่างมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย งง ล่างมันอยู่ไหน ครับ เราก็มือใหม่สั่งมานะครับเนี่ยมันมีแล้วนะครับมาแล้ว อันนี้อะไรอ๋ออันนี้มันไม่ใช่อันนี้ก็เป็น อันนี้ อ๋อสายเร่งสายคันเร่ง อันนี้สายเบรกนะครับมาแล้วนะครับ อันนี้สายไม้มีครบอันนี้ ซีลวดของยูเนียนนี่ครับมาแล้ว ครับอันนี้ อ๋อน้ำมันมาด้วยอันนี้ สวิตช์กุญแจชุดใหญ่อันนี้สวิตช์กุญแจชุดใหญ่นะครับ แกะดูเลยนะครับของเพิ่งมาถึงวันนี้อ๋อนี่สวิตช์กุญแจชุดใหญ่ ของเมท100นะครับ เมท100นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนว่ามันเราจะทำให้เหมือนใกล้เคียงกับบริษัทที่เขาทำไว้แค่ไหนนะอาจจะไม่มีของแท้ อันนี้กระจกมองซ้ายขวานะครับ กระจกมองซ้ายขวา อันนี้อะไรเอ่ยมาดูสิ อ๋อนี่โคมไฟ โคมไฟหน้าโคมไฟอันนี้โคมไฟหน้าครับ อันนี้ อ๋อฝาไฟท้ายนี่ครับ เห็นเลขนี่น่าจะเป็นราคาผมยังไม่แน่ใจอันนี้ยางใน ดูโรวันนี้เราใช้ดูโรนะครับอันนี้ดูโรโฆษณาให้เขาหน่อย นะครับยางหน้ายางหลังของดูโรล้อแม็ก นะครับล้อแม็กเราใช้ยี่ห้อนี้นะครับล้อนะครับล้อเราใช้ยี่ห้อนี้ ล้อเป็นอลูนะครับ ล้อเป็นอลูนะครับ วันนี้เราใช้ล้ออลูมิเนียมนะครับก็เลยงานก็ประมาณนี้นะครับ แต่สงสัยว่าอันนี้มันทำไมมีฝาเดียว มันทำไมไม่มีให้สองอันงงอยู่นะครับบางอย่างนะครับ เนี่ยครับการเตรียมงานถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเสร็จเร็วเพราะเราเตรียมครบทุกอย่างแล้ว นะครับแล้วก็ พอเราพ่นสีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้เวลาประกอบแค่วันเดียวก็เสร็จแล้วนะครับมันก็ทำให้งานเราเดินเร็วนะครับเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากพวกเรานะครับจากจิ๊กโก๋รถเก๋านะครับลองทำได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ